เอ้ยขิม สวัสดี FC นะครับ <laughs>
สวัสดีค่ะ
เอ้าเอ้ยขิมคือยังไปทางนั้นครับเอ้ยขิมสิไปเบิ่งหมากเขียบบ่โอ้สิไปเบิ่งต้นมะเขียบวะติโอเคโอเคโอเคครับ <laughs> ขันเบิ่งกัดทักทายนำเด้อครับเด้อทักทาย FC นำแน่
สวัสดีค่ะ มื้อนี้ขิมกะสิพามาเบิ่งต้นมะเข็บเนาะว่ามันเป็นคือเลออันนี้ก็คือต้นมะเข็บ
Wow.
อันนี้ก็คือมะเข็บ อันนี้คือมะเข็บตีพายุพี่ยีอยู่เนาะนี่เบิ่งเด้อ
อ้าวกลับมาแต่จากเบิ่งมะเขียบแล้วบ่ครับไอ้ขิมแหมไปเร็วมาเร็วอีหลีนะครับเนาะ ว่าแต่ตอนนี้ไอ้ขิมอยู่กับผู้ใดครับ
พ่อ
อ๋อครับแล้วไอ้ขิมสิบอกให้พ่อเฮ็ดหยังน้อบาดนี่
รูปหล่อดู
ฮะ บอกให้พ่อรอ โอ้ย เอาข้าสันไปเบิ่งพ่อไอ้ขิมรอเบิ่งโอ้สิเป็นจังใดน้อบาดนี่ไปเบิ่งกันเลย
ซื้อบ่ซื้อนกเขาฮ้อง อ้ายคนบ่หล่อมาขายนกเขา